หากใครขับรถขึ้นไปในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองป่าตองในช่วงที่ผ่านมา ท่านอาจจะสังเกตเห็นแถบสีฟ้าพร้อมข้อความสีขาวถูกวาดลงบนผิวทางจราจรหลายสายในพื้นที่ป่าตอง เคยสงสัยหรือไม่ว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวคืออะไร คำตอบ สัญลักษณ์ดังกล่าวก็คือ Tsunami Evacuation Route หรือเส้นทางหนีภัยสึนามิ ซึ่งจัดทำขึ้นจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันของจังหวัดภูเก็ต งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ต และเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมด้วยป้ายเตือนภัยสึนามิ3ภาษา แบบติดตั้งข้างทางสะท้อนแสง และเสาหลักนำทาง พร้อมเลขแสดงระดับน้ำและความสูงพื้นดินจากระดับน้ำทะเล สำหรับรูปแบบของ Tsunami Evacuation Route หรือเส้นทางหนีภัยสึนามิ มีลักษณะแถบสีฟ้าพร้อมข้อความสีขาว 3 ภาษาประกอบด้วย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และลูกศรบอกทิศทาง จัดทำครอบคลุมผิวทางจราจรในพื้นที่ตำบลป่าตอง ได้แก่ ถนนพระบารมี ถนนประชานุเคราะห์ ถนนร่วมใจ ถนนบางลา ถนนหาดป่าตอง และถนนสวัสดิรักษ์ เส้นทางหนีภัยสึนามิ จะเป็นเส้นทางหนีภัยทางเท้า ที่จะนำประชาชนและนักท่องเที่ยวไปสู่พื้นที่หนีภัยในที่สูง หรือในแผ่นดิน โดยสามารถเข้าถึงง่าย จากแหล่งที่อยู่อาศัย โรงเรียน สถานประกอบการ โดยเส้นทางดังกล่าวจะนำประชาชนและนักท่องเที่ยวไปสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยได้ โดยใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที Tsunami Evacuation Route หรือเส้นทางหนีภัยสึนามิ ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายด้านความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน นักท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองป่าตอง โดยการนำของนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง